สวัสดีครับ ผมชื่อภานุวัฒน์ครับ อายุ 32 ปี พี่เกียง พี่ชายของผม โทรมาหาผมแต่เช้า วานให้ผมไปทำธุระที่ต่างจังหวัดให้ วัด อาทิตย์หน้าไปบ้านป้าจันที่ขอนแก่นให้หน่อยสิ ทำไมเหรอพี่ ป้าจันเป็นญาติห่างๆของเรา ป้าจันเขาจัดงานแต่งให้ลูกสาวแกน่ะ จำน้องส้มได้ไหม เขากำลังจะแต่งงาน เมื่อวานป้าจันแกโทรมาหาพี่ พอดีพี่ไม่ว่าง วานแกไปแทนได้ไหม ถือซะว่าไปพักผ่อนสมอง เรื่องงานไม่ต้องห่วง พี่จ้างพนักงานเพิ่มแล้ว ผ่อนแรงเราไปได้เยอะเลย นายจะทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำอีกแล้ว โอเคครับพี่ อีก1สัปดาห์ถัดมาที่ขอนแก่น ผมเดินทางมาที่บ้านของป้าจัน ปากทางเข้าหมู่บ้าน ถนนหนทางเต็มไปด้วยหลุม ต้องขับรถอย่างระมัดระวัง ข้างหน้ามีหลุมที่มีหนามขัง รถของผมเคลื่อนไปข้างหน้า ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงก้นด่าเสียงดัง ขับรถแบบนี้ก็ได้เหรอ ลงมาเลยนะ แม่จะด่าให้เลย ผมได้ยินเสียงด่าใสๆ แล้วเคาะที่กระจกรถผม ผมจึงเลื่อนกระจกลง แล้วเห็นสาวบ้านนา ทั้งหน้าตาและเสื้อผ้าเต็มไปด้วยโคลนตม ข้างๆ เห็นรถจักรยานล้มอยู่ อ้าวคุณ เป็นอะไรไปครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ เธอสีหน้าโกรธจัด พูดจาเสียงดังว่า มีอะไรให้ช่วยเหรอ แล้วชกเข้าไปที่ใบหน้าของผมอย่างแรง กำลังจะชกรอบที่สอง ผมจับมือไว้ แล้วพูดว่า คุณใจเย็นๆ มาชกผมทำไม ผมทำอะไรผิด ทำอะไรผิดเหรอคะ คุณดูผลงานคุณสิ ฉันอุตส่าห์แต่งตัวสวยๆตั้งแต่เช้า แต่โดนคุณทำซะเละเลย ขอโทษครับ ผมคงไม่ทันเห็นคุณ มัวแต่ตั้งใจขับรถหลบหลุมอยู่ เลยไม่ทันได้มองเห็นคุณ ไม่ทันมองเหรอ พูดเอาแต่ได้ ผมไม่ทันตั้งตัว ก็ถูกเธอวางหมัดใส่หน้าอีกครั้ง เธอบ่นอุบอิบอุบอิบ เดินไปหารถจักรยานที่ล้มอยู่ จับขึ้นมา แล้วปั่นออกไปอย่างคล่องแคล่ว ทำเอาผมหน้าชาเพราะฤทธิ์หมัดของเธอ มือหนักชะมัด พอถึงบ้านป้าจัน ป้าจันก็เข้ามาต้อนรับผม แล้วพาผมไปแนะนำให้กับญาติๆได้รู้จัก ผู้คนมางานกันอย่างล้นหลาม ผมกลายเป็นคนที่น่าสนใจขึ้นมาทันที สาวๆหลายคนต่างเข้ามาพูดคุยและขอเบอร์ผม ผมไม่กล้าให้ใครหรอกครับ ผมเริ่มทำตัวไม่ถูก จึงหลบเข้าไปในบ้าน พอเห็นเก้าอี้ว่างอยู่ ผมจึงเดินไปนั่งที่เก้าอี้ ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวแต่งตัวสวยงาม ดูก็รู้ว่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวเดินเข้ามาแล้วบอกว่า นี่คุณนั่นมันเก้าอี้ของฉันนะ ออกไปไกลๆเลยไป เจอที่ไหนสวยที่นั่น ผมมองไปที่เธออย่างอ่อนใจ นี่คุณ มองคนอื่นในแง่ดีหน่อยได้ไหม มันเป็นอุบัติเหตุ ผมไม่ได้ตั้งใจ เรายังคงเถียงกันไปมาอย่างนั้น จนใกล้เลิก ส้มจึงเดินออกมาจากในห้องเจ้าสาว แล้วพูดว่า พี่วัดมาแล้วเหรอคะ พี่มานานแล้วล่ะ ทับทิมไปโกรธใครมา นี่ดูสิ หน้าสวยๆของเธอ ง้ำงอเป็นปลาทูคอหักแล้วเนี่ย เนี่ย พี่ชายของฉัน พี่ภานุวัฒน์ คนที่ฉันเล่าให้เธอฟังไง หล่อไหม ทับทิมไม่ตอบ แล้วรีบเดินเข้าไปในห้องเจ้าสาวทันที ส้มจึงได้แต่ส่ายหน้า แล้วพูดกับผมว่า ทับทิมเป็นเพื่อนสนิทของส้มเองค่ะ ยังโสด หนุ่มๆตามจีบกันมากมาย แต่ทับทิมไม่สนใจใครเลย เห็นคุยกับพี่ตั้งนาน คุยอะไรกันเหรอคะ ไม่มีอะไรหรอก รีบเข้าไปทำพิธีเถอะ เดี๋ยวจะเลยฤกษ์ยามเอา ค่ะพี่วัด จากนั้นเจ้าบ่าวก็แห่ขันหมากมาถึงหน้าบ้าน อ้าว เพื่อนเจ้าบ่าวไปไหนแล้ว มันบอกว่ามันท้องเสียพี่ ตายแล้วเราจะเอาใครมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวล่ะทีเนี้ย เดี๋ยวผมโทรหาส้มก่อนนะครับ เชนจึงโทรหาส้มแฟนสาว บอกว่าไม่มีเพื่อนเจ้าบ่าว ส้มจึงขอร้องให้ผมไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ ทีแรกผมก็ปฏิเสธไป แต่ป้าจันขอร้องเลยต้องยอมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้ เมื่อเริ่มพิธีสู่ขวัญคู่บ่าวสาว บ่าวสาวนั่งคู่กัน เพื่อนเจ้าสาวและเพื่อนเจ้าบ่าวก็นั่งคู่กัน ทับทิมหน้าตาขาวใส ผิวพรรณหกผ่อง แต่งหน้าอ่อนๆ ดูสวยและมีเสน่ห์มากๆ ทำเอาผมแอบมองบ่อยๆ ถ้าไม่ปากจัดถือว่าเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบมาก ทับทิมพอรู้ว่าผมแอบมองตัวเอง ก็เริ่มรู้สึกเกร็งๆ เขินๆยังไงก็ไม่รู้ พอเสร็จพิธีแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เข้ามาผูกข้อมือให้บ่าวสาว เพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวก็ยังนั่งอยู่กับที่ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ผูกข้อมือให้ผมและทับทิม ตาทองจึงพูดขึ้นระหว่างผูกข้อมือให้กับผมว่า พ่อหนุ่มกับหนูทับทิมเนี่ย สวยหล่อทั้งคู่ วันนี้เหมือนคู่แต่งงานจริงๆ ไม่เหมือนคู่เพื่อนบ่าวสาวเลย ทำเอาเราสองคนมองหน้ากันโดยไม่ได้นัดหมาย พอพิธีผูกข้อมือเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จพิธี บ่าวสาวก็เข้าห้องหอ ผมจึงเดินไปสวนหลังบ้านเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ ก็เห็นทับทิมกำลังทำแผลให้เด็กผู้ชายอยู่ ดื้อดีนะ ต่อไปจะวิ่งต้องดูด้วยนะ วิ่งชนเสาแบบนี้ระวังดั้งจะยุบนะ โตไปเดี๋ยวก็ไม่หล่อหรอก สาวๆไม่มองไม่รู้ด้วย ตอนนี้มีแค่พี่ทับทิมมองผมคนเดียวก็พอแล้วครับ พางแอบทำตาเจ้าชู้ใส่ทับทิม ทับทิมขีกหัวเด็กน้อยด้วยความเอ็นดู แก่แดดจังเลย พางหัวเราะ ผมมองดูแล้วยิ้มยิ้มให้กับความน่ารักของทั้งสองคน พอเด็กผู้ชายไปแล้ว ผมจึงเดินไปหาทับทิมแล้วกล่าวขอโทษอย่างจริงใจ ทับทิมก็ไม่ติดใจอะไร และขอโทษที่ตัวเองอารมณ์ร้อนชกผมไปตั้ง2ครั้ง เราทั้งสองหัวเราะให้กัน ผมยังไม่กลับกรุงเทพ ขออยู่พักผ่อนที่บ้านป้าจันต่อ โดยมีทับทิมเป็นไกด์พาไปเที่ยว เราทั้งสองเริ่มใกล้ชิด และสนิทสนมกันมากขึ้น แล้ว2เดือนต่อมา ผมก็ขอทับทิมเป็นแฟน ผมมีบทเรียนเรื่องความรักกับแฟนคนก่อนมาแล้ว เป็นเพราะผมขาดการเอาใจใส่ เลยทำให้แฟนคนก่อนเผื่อใจให้กับคนรักใหม่ คราวนี้ผมเลยต้องคอยเอาใจใส่ดูแลทับทิม ทำให้ความรักของเราทั้งสองดีมากๆ ช่วงไหนที่งานไม่เยอะ ผมก็จะมาที่ขอนแก่นมาหาทับทิม เช่นเดียวกัน วันนี้ผมมาหาทับทิม เราทั้งสองนัดกันจะไปนั่งดูฝนดาวตกด้วยกัน นานทีจะมีสักครั้งจึงไม่พลาดที่จะสร้างความโรแมนติก ที่ปลายนาเป็นภูเขาสูงเหมาะกับการดูฝนดาวตกเป็นอย่างมาก ชาวบ้านแถวนั้นต่างก็ไปจับจองพื้นที่กัน ทับทิมกับผมก็ไปนั่งตรงมุมมืด เป็นมุมที่เห็นฝนดาวตกอย่างชัดเจน วันนี้ผมบอกกับทับทิมว่าจะขออะไรก็ได้ เพราะดาวตกเยอะเลย แล้วทั้งสองก็ต่างคนต่างอธิษฐาน ผมค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วบอกว่า รู้ไหมว่าผมขออะไร พางเอามือไปกุมมือทับทิมไว้ แล้วทับทิมก็โน้มศีรษะลงมาที่ไหล่ของผม ผมขอให้เราสองคนรักกันแบบนี้ไปนานๆ แต่งงานกับผมนะทับทิม แล้วผมก็นำแหวนที่เตรียมไว้มาสวมไว้ที่นิ้วนาง ข้างซ้ายให้กับทับทิม ทับทิมตอบรับด้วยความเต็มใจ แล้วผมก็ก้มลงจูบทับทิมอย่างเนิ่นนาน เพื่อเป็นการถ่ายโอนความสุขให้แก่กันและกัน จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้รถด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ